สวัสดีค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ จัดทำโดยนางสุนันท์รุ่งอยู่ทอง และนางสาวณัฐนันท์จันทรค่ะ ในปัจจุบันคนนิยมใช้แก้วน้ำพลาสติกเป็นจำนวนมาก จึงทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ดังนั้นกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ จึงได้คิดค้นนวัตกรรมการประดิษฐ์แก้วน้ำพลาสติกเป็นกระถางต้นไม้ โดยใช้ระบบ STEM Education S Science สมบัติของวัสดุ T Technology อุปกรณ์ เช่น แก้วน้ำพลาสติก กรรไกร E Engineering ออกแบบสิ่งประดิษฐ์ M Mathematics รูปร่างและรูปทรง ซึ่งจะทำให้นักเรียนเกิดความคิดสร้างสรรค์ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และชื่นชมภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง ต่อไปเรามาดูวัสดุอุปกรณ์และขั้นตอนการประดิษฐ์แก้วน้ำพลาสติกเป็นกระถางต้นไม้กันได้เลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ กรรไกร กาวตราช้าง แก้วน้ำพลาสติก ก้านดอกไม้สำเร็จ เชือก กาวร้อน ต้นไม้ และคีมค่ะ ขั้นตอนการประดิษฐ์ หนึ่ง เตรียมแก้วน้ำพลาสติกขนาดใดก็ได้หนึ่งใบ สอง ใช้กาวร้อน หรือนักเรียนอาจจะใช้กาวตราช้างก็ได้นะคะ ทาบริเวณขอบก้นแก้ว แล้วนำก้านดอกไม้สำเร็จมาติดตรงขอบก้นแก้ว โดยเว้นระยะห่างเท่าๆกันจนครบรอบแก้ว สาม ใช้กาวร้อนหรือกาวตาช้างก็ได้ ทาบริเวณขอบก้นแก้ว แล้วนำเชือกมาพัน รอบก้นแก้ว สี่ นำเชือกสอดกับก้านดอกไม้สำเร็จ โดยทำสับหว่างไปมา ห้า ดัดก้านดอกไม้สำเร็จให้เป็นรูปทรง ลักษณะคล้ายแจกัน แล้วก็พันเชือกสลับไปมา ว้าว เสร็จแล้วค่ะ นำต้นไม้หรือดอกไม้ก็ได้นะคะ มาใส่แจกัน เป็นไงบ้างคะนักเรียน ง่ายไหมคะ นักเรียนสามารถทำได้ และอย่าลืมนำผลงานมาโชว์ให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมกันบ้างนะคะ
Bye bye.